วันนี้ขับรถเล่นไกลมากเลยกะจะแบบขับรถชิวๆมาถึงพัทยาเฉยเลยแวะกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยคือถึงขั้นลืมกินข้าวเช้าได้ยังไงยังไม่รู้ตัวเลยขับมาตอนนี้ก็ไม่มีนาฬิกาบ่ายสองแล้ว มาที่ร้านเจ๊จุก เจ๊จุกสามนะคะอยู่ที่ที่ไหนอะตาที่เนี่ย พัทยา ตรงนี้คือเข้าพัทยาแล้วใช่ไหมอ่ะอยู่พัทยา ลมดีมากเลย
ว้าว
จะมีโต๊ะไหมอะไม่ได้จองไว้ก่อนด้วย
มีแต่ข้างบนนะครับ ข้างล่างเต็ม
ตรงนู้นก็ยังไม่เปิดใช่ป่ะคะ ถ้าเราไม่รู้สึกร้อนเรานั่งได้ไหมล่ะ ตรงนู้นคือแหลมฉบังเหรอ โหไม่ได้มาทะเลนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยอยากโดดลงทะเลไปเลยอะ มาทูทูบีชนะคะชายหาดสีชมพูอันโด่งดังในโซเชียลมีเดียตอนนี้นั่นเองก็เขาก็ดังมาตั้งนานแล้วแหละเพิ่งจะได้มา <laughs> ที่นี่วันนี้อากาศดีมากเลยอะคือลมแบบลมเย็นแล้วก็ไม่มีแดดเลยดีมากไม่ร้อนไม่มีแดดหรือว่ามันจะเย็นแล้วเนี่ยกี่โมงกันแล้วเนี่ยสามโมงครึ่งอันนี้คือเขานั่งรอที่นั่งกันใช่ไหมเราต้องทำยังไงก่อนก่อนเนี่ยอะ ต้องไปเอาบัตรคิวก่อนเอาที่เอาแมสก่อน
ต้องรอประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ
ค่ะคิวของเรา สามร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้หน้าจอเพิ่งจะขึ้นสองร้อยแปดสิบหกก็อีกประมาณหกสิบคิวนะคะมีแววว่าจะแบบไปถึงปุ๊บนั่งถ่ายรูปแล้วก็กลับ <laughs> แล้วก็ออกเลยไม่ใช่กลับด้วยแล้วก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเขามีสีฟ้าเขามีสีชมพู เขามีกิจกรรมเยอะอยู่นะมันมีแบบเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ ฝั่งซ้ายนะคะสำหรับคนมีคู่ใครมาเป็นคู่แนะนำฝั่งสีชมพูส่วนใครไม่มีคู่นะคะหรือมากันแบบครอบครัวแนะนำฝั่งสีฟ้านะคะ <laughs> เรายังไงดีอะไม่เป็นไรอยู่ฝั่งไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่มีที่นั่งก็นั่งได้หมดแหละจริงๆแล้วไม่ต้องนั่งก็ได้เนาะคือเราก็แบบ มารับลมริมทะเลเราก็โอเคแล้วเนาะจริงๆแค่นี้เราก็สามารถเช็คอินได้แล้วแหละ <laughs> เห็นสีชมพูแล้วก็เช็คอินได้แล้วป่ะ
ไปโดนน้ำไหมพี่ออก
เดี๋ยวโดนยิ่งกว่าน้ำอีก คิดไม่ผิดที่ขับรถมาทะเลลมดีอากาศดีเย็นดีวิวดีโชคดีอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ให้โพไซดอนก็แล้วกันเนาะโยนลงทะเลไปเลยตุ้ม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 ให้โพไซดอนเอาลงทะเลไปอย่าเอาไปรัชดาก็พอแล้ว <laughs> อยากไปเล่นเรืออันนู้นอะมีเจ็ตสกีด้วยได้รับการฝึกโดยโค้ชอดีตทีมอะไรนะเอาใหม่โดยอดีตแชมป์โลกเชียวนะ เวก อยากเล่นอันนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ แล้วร่มมันก็จะพาเหาะขึ้นไปเรื่อยๆอะเนาะ มาถึงพัทยา Water Sport Club แล้วนะ วันนี้จะมาหาอะไรสนุกสนุกเล่น จะมาทะเลเดี๋ยวนี้เนี่ย เอามาแค่ขาจุ่มน้ำไม่ได้แล้วนะ โอ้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 นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้กันนี่แหละ เล่นอันเนี้ยถ้าขึ้นได้ก็ไม่ยาก มันยากคือตอนขึ้น และตอนลง ตอนลงก็คือต้องหัวปักลงมาเลยนั่นเอง <laughs> อ๋อ ไม่ต้องปักก็ได้ เขาลงแบบหล่อๆก็ได้
เดี๋ยวไว้มาซ้อมมือนะ
โอ้ย ภารกิจสกายบอร์ดยากมาก ยากกว่าที่คิดเยอะเลย ในท้องนี่คืออิ่มแบบ อิ่มน้ำแล้วคอแสบมาก กินน้ำทะเลแบบหลายเอื้อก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  มีนัดล้างตาแน่นอน